やぶれかぶれのやぶ医者が竹やぶの中へすったこらさ、やぶから棒にすったこらさ。
สวัสดีครับพบกับผมนะครับ PunLongMai แล้ววันนี้คุณอยู่กับเกม Blue Archive ครับผมอันแน่มาแบบนี้ก็ต้องเป็นตัวละครใหม่ละสิซึ่งตัวละครนั้นก็คือน้องอาโกะนั่นเองนะฮะแหมเป็นตัวละคร support ที่สุดโหด เวอร์วังอลังการเลยใครก็อยากได้นะเพราะนั้น เดี๋ยวนี้เรามาสุ่มหาน้องกันวันนี้ผมมีเพชรอยู่ทั้งหมด สองหมื่นเก้าพัน สามารถเหมาตู้ได้ แหมไม่น่าพูดคำนี้ออกมานะเพราะว่ามันเป็นลางไม่ค่อยดี เราไม่ค่อยอยากเหมาตู้หรอกเปิดไปเลย นี่ ว้าบว่ายสีชมพู วึง ไม่วึงให้หน่อยนะไม่เป็นไร เผื่อหลุด เผื่อหลุดนะอาโกะนะ มาครั้งที่สองไปเลยไม่ต้องมีส่งมีสูตรทั้งนั้น ขอบชมพูไหม ปึ๊บ ไม่ชมพู ไม่ชมพู แล้วก็ไม่เดี๋ยวดูนี่มีประกายไหมประกายแบบ ปึ๊บไม่มี ไม่มีหลุดชมพูสองครั้งท่าทางไม่ค่อยดีเล่นสูตรสักนิดหนึ่งแล้วกันอ่าเดี๋ยวเราเล่นสูตรเดี๋ยวรอนี่ เอาน้องเอ่อเห็นหน้าน้องกันเดี๋ยวพอหน้าน้องโชว์มาดึ๊บนี่กดเลยฮะ
あほーい。
พอเราเห็นหน้าน้องเนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นการเรียกน้องออกมา อาโกะนี่ไง เห็นหน้าน้องอาโกะนะเนี่ยอาโกะก็เอาไปเลย หัวใจที่มีให้กับน้องอาโกะ มาแน่ผมบอกเลยและตัวแรกครับ ตัวแรกครับ
レッドウィンター連邦学園書記長のお出ましだ。
โอ้ เซริโนะ
光栄に思うがいい、カムラッタ。
ผู้พันซันเดอร์ มาทำไมเนี่ยเรียกอาโกะผู้พันซันเดอร์มาเฉยไม่เป็นไรมา รอบที่สี่อันนี้เราเล่นสูตรรูปหัวกันนะเดี๋ยวเรารอให้ รูปขึ้นนะนี่ปุ๊บวนวนวนแล้วเราลาก ขึ้นนะ รูปหัว รูปหัวน้องนี่มาอีกแล้วชมพูมาเลย รูปหัวก็ไม่มา รูปหัวก็ไม่มาเหรอ โอ้โหเกลือสนิท รีบข้ามเลยดีกว่าเอางี้น้องอาโกะใช่ไหมเขามีกระดิ่งเขาแบบเอ่อตัวละครเนี้ยเขาออกแนวคล้ายๆกับเขาเรียกอะไรน้องวัวเออ
試練が怖いと。
ออกแบบมาเหมือนวัวนะน้องวัวน้อยนะมีกระดงกระดิ่งเดี๋ยวเราจะวาดรูปกระดิ่งดีกว่าไป เดี๋ยวเราวาดรูปกระดิ่ง พอพูดมา ไม่ยำพู ไม่เป็นไร เดี๋ยวเพื่อนหลุดฮะเราต้องวาดรูปกระดิ่งเนี้ย นี่นี่ขึ้นไปกระดิ่งเงี้ยกระดิ่ง แล้วมีวงกลมเนี่ยนี่ไง วึบ กระดิ่ง หรือเราต้องรอขอบชมพูมันขึ้นก่อนแล้วเราค่อยวาดกระดิ่งเออมา ครั้งที่หกไป ขอบพูมา ไม่ส่งไม่สูตรเดี๋ยวรอกระดิ่งปึ๊บ ไม่ค่อยดีเลยฮะ หัวใจเริ่มบิดเบี้ยวแล้ว ไม่ติดด้วย รอน้องใช้ท่าเนี่ยครับปึ๊บ สูตรน้องใช้ท่ากดแล้ว อ่าเขาเรียกว่าต้องใช้สูตรบ้างนะปะปนกันไปวุ๊บ สูตรน้องใช้ท่าก็ไม่ติดเลยเนี่ยไปได้ยังไงเนี่ย หัวใจเริ่มไม่เป็นหัวใจแล้วเนี่ย บิดเบี้ยว มาครั้งที่เจ็ด ไปปึ๊บ เขาบอกสิบครั้งการันตีเดี๋ยวถึงสิบครั้งเลย มาโอ้โหไม่มา กดไปเลยแล้วกันนี่เอาแบบข้ามเลยเฮ้ยมันว่าหัวใจเองว่ะผมกดสคริปต์นั่นเนี่ย โอ้โห ฟ้ามาเชีย
ごきげんよう。
อืมครั้งที่แปดมาหน่อยนะ มันได้แบบว่าเออก่อนสิบครั้งมันติดสีชมพูแบบเยอะๆหน่อยโอ้โห คือติดไปรอบเดียวเองนะ ชมพูเนี่ย ติดไปรอบเดียวจริงๆนะเนี่ย เอาละครั้งที่สิบสิบครั้งการันตีเดี๋ยวมาดูว่า น้องจะมาไหมอาโกะไปขอเถอะสิบครั้ง ขอพูมาแต่ก็ต้องมา ปึ๊บเฮ้ยโอ้โห มันไม่มาเหรอเนี่ย สิบครั้งแล้วเนี่ยครั้งที่เก้าหรือหรือมันนับครั้งนี้ครั้งที่เก้าวะ เดี๋ยวรอดูรอดู เนี่ยขนาดครั้งที่สิบไปมันยังไม่ออกเลยสิบครั้งการันตี อะไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้น อะไรหรือเกมเกมมันบั๊กวะเนี่ยครั้งที่สิบเอ็ดมันยังเหลืออีกครึ่งทางไม่แน่อาจจะไม่ต้องเหมาตู้ ไป มา หอมพูไหม หอมพูหน่อย โอ้โหไม่ชมพูเลยน้อง เกิดอะไรขึ้น เอาดาวไป ครั้งที่สิบสองครับไปไปรัวๆแล้ว ถ้าก็ออกชมพูครั้งเดียวเองเนี่ย โอ้โหไม่ออกอีกแล้ว เราวาดเป็นรูปอะไรดี ไม่รู้แล้ววงกลมไปก่อนนะ เฮ้ยโอ้โหอันเนี้ยหลุดหลุดนะหลุดลุง หลุดลุงครับเดี๋ยวมาดูกันนะตัวอะไรหลุดลุงฮะ
ごきげんよう。あ、すべての出会いは必然。ご主人様と一緒に
มาแล้วขอให้มาฮะอาโกะ
ご主人様と一緒に。
ปึ๊บมายัง
すべての出会いは必然。
มายังมายัง
試練が怖い時。
ปึ๊บมาดูกัน เฮ้ยใครอะ มาแล้วอาโกะ
ゲヘナ学園風紀委員会所属の行政官、
น้องอาโกะมาแล้
アマンアコ。
ว
今後は業務提携とのことで、どうぞよろしくお願いいたしますね。
น้องอาโกะมันช่างถูกใจซะเหลือเกิน มาละอาโกะแบบเบิ่มเบิ่ม อาระวันนี้ก็มาสุ่มตัวละครน้องอาโกะให้ดูนะโอ้โหล่อไปสิบสองครั้ง เออแต่ก็ยังดีฮะที่ไม่เหมาตู้โอ้โห ถือว่ายังพอมีดวงนะ เอาว่าก่อนจากกันไปฮะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับท่านใดที่เพิ่งผ่านทางมาและเห็นคลิปนี้ฝากกด subscribe นะติดตามช่องผมนะท่านจะได้ดูคลิปวิดีโอใหม่ๆผ่านทางช่องนะฮะไว้สำหรับวิดีโอหน้าจะมาเล่นหรือมาสุ่มอะไรก็รอติดตามชมได้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผมแม่นึกว่าต้องเหมาตู้